ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MineArea วันนี้ มายจะพาคุณมารู้จักกับเครื่องจักรสังหารของมนุษย์ ผู้เหยียบย่ำดาว pandora เพื่อสนองความโลภเป็นไง พยายามเก๊กเสียงให้มันดูจริงจังตื่นเต้นแล้วนะ ภายในคลิปนี้ คุณก็จะได้เห็นเทคโนโลยีต่างๆ ที่มนุษย์ใช้ทำลายดาว pandora และเข่นฆ่าชาวนาวี ลำแรกมีชื่อว่า Interstellar Vehicle Venture Star หรือ ISV คือชื่อมึงอ่านยากมากอะแล้วกูอ่อนภาษาอังกฤษไง มันเป็นยานอวกาศเดินทางจากโลกมา pandora มีความยาว 1,646 เมตร กว้าง 330 เมตร สูง 218.5 เมตร และสามารถบินด้วยความเร็วถึง 29,537 กิโลเมตรต่อวินาที ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยานที่ชื่อว่าปาร์เกอร์ในโลกเราปัจจุบันตอนนี้นะ ความเร็วเดินทางได้สูงสุด รู้สึกจะ 700,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่ไอเนี่ยวินาทีนะ คือแม่งล้ำชิบหายเลย ภายในตัวยาน ISV มีระบบพยุงชีพ หรือจะเรียกว่าระบบ cryosleep ก็ได้ ยานลำนี้ต้องใช้อันออกเทเนียมในการสร้าง นี่แหละครับ เหตุผลที่แร่ชนิดนี้มีมูลค่าสูงถึงกิโลละ 20 ล้าน แล้วบังเอิญแร่อันออกเทเนียมดันอยู่บนดาว pandora แบบมากมายมหาศาล ชาวนาวีกับดาว pandora ก็เลยรับเคราะห์ไปครับ ISV มันถูกออกแบบให้เดินทางในอวกาศ มันเลยลงจอดที่ดาว pandora ไม่ได้ ถ้าฝืนลงจอดนะ ตัวยานจะไหม้จากแรงเสียดสี ยานลำนี้เลยใช้วิธีลำเลียงคน หรืออุปกรณ์ต่างๆ ผ่านอากาศยานที่ชื่อว่าวาคิลี่ ยานลำนี้มีความยาวถึง 101.73 เมตร กว้าง 80.3 เมตร สูง 8.0 เมตร บินช้าสุดอยู่ที่ 130 นอต แต่ถ้าออกจากชั้นบรรยากาศของดาว pandora มันสามารถบินได้เร็วถึง 35,000 นอต วาคิลี่ใช้อันออกเทเนียมในการสร้างเป็นหลัก มันสามารถบรรทุกคนได้ถึง 60 คน หุ่น AMP อีก 25 ตัว หรือบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง 25 ตัน ตัวต่อมาที่ผมอยากจะแนะนำก็คือจักรกลสงคราม Amplify Mobility Platform หรือ AMP Suit เป็นหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ สูง 4 เมตร กว้าง 1.83 เมตร หุ่น AMP สามารถยกของได้หนักถึงครึ่งตัน นั่นทำให้มันใช้งานได้หลากหลาย หุ่น AMP มีกระจกซีลอย่างดี พร้อมด้วยอุปกรณ์กรองก๊าซพิษทำให้คนที่อยู่ภายในไม่จำเป็นต้องสวมหน้ากาก แล้วด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมว่ามาเนี่ย มันเลยเป็นที่นิยมใช้งานที่ดวงจันทร์หรือดาวอังคาร แขนขาและมือของหุ่นถูกออกแบบให้มีความใกล้เคียงมนุษย์ ฝึกขับสัก1 เดือนก็ขับได้แล้วครับ หุ่น AMP มีระบบตรวจจับการเคลื่อนไหว หรือพวกตรวจจับความร้อนภายในหุ่นยนต์มีฟังก์ชันพิเศษ คือเมื่อผู้ขับได้รับอันตรายหรือว่าตาย ถ้าหุ่น AMP ยังสามารถทำงานได้อยู่ มันจะเดินกลับฐานเองครับ ที่บริษัท RDA ทำแบบนี้ ก็เพราะรักษาทรัพยากรหุ่นตัวหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆ หุ่น AMP สามารถติดตั้งปืนกลขนาดยักษ์ที่มีนามว่า GAU 90 เป็นปืนกลหนักขนาดใหญ่ มีน้ำหนักถึง 100.7 กิโลกรัม ยาว 2.19 เมตร ปืนนี้สามารถยิงได้ทั้งลูกระเบิด หรือว่าลูกเจาะเกราะ ข้อเสียเดียวที่มันมีก็คือ แรงดีดปืนที่สูงมาก แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ เพราะมันอยู่ในมือหุ่น AMP ตัวปืนถูกออกแบบให้ยิงภาคพื้น กับใช้ยิงเจาะเกราะพวกตัวหนาๆ อาวุธอันต่อมาคือมีดที่มีน้ำหนักมากถึง 34 กิโลกรัม ใช้ต่อสู้เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน หรือปืนหลุดมือเห็นเป็นมีด แต่ไม่กระจอกเลยนะครับ เมื่ออยู่ในมือ AMP ที่มีพลขับเป็นนายพลมอริส มันสามารถใช้ฆ่าธนาธอที่นายทิลี่ขี่ได้เลย อากาศยานลำต่อมา Dragon Assault Ship หรือ C-21 มันมีขนาดยาว 41.5 เมตร กว้าง 31.7 เมตร สูง 9.22 เมตร มีระบบ IFF ไอ้เจ้าระบบเนี้ยมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ยิงพวกเดียวกันครับ Dragon บินด้วยระบบ Vertical Take Off คือการบินโดยไม่ต้องใช้รันเวย์ สามารถทำความเร็วได้ max สุดอยู่ที่ 105 นอตที่ดาว pandora Dragon เคยถูกใช้ที่โลกเพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้าย และยังคงใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน อากาศยานลำนี้สามารถเป็นได้ทั้งตัวขนส่งกำลังพล หรือเครื่องบินประจันบาน มันก็ทำได้ เพราะในตัวอากาศยานมีพื้นที่สามารถเก็บหุ่น AMP กำลังพลต่างๆ เพื่อใช้ยึดพื้นที่ หรืออะไรก็ได้ตามจุดประสงค์ครับ Dragon มาพร้อมด้วยอาวุธอีกเป็นโหล ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์หรืออาวุธติดตามเป้าหมาย ป้อมปืนขนาด 50 มม rocket หรือ missile มันก็มีครบ ยิงได้ทั้งอากาศและภาคพื้น นี่แหละครับ อากาศยานสุดน่าเกรงขามจากมนุษย์ Dragon มีองครักษ์อีก 2 ลำครับ ลำแรก SA2 Samson Samson มีความยาว 15.9 เมตร กว้าง 14.99 เมตร สามารถบินความเร็วได้ถึง 144 นอต แซมสันเป็นเครื่องบินขนาดเล็ก ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับสู้โดยตรง แซมสันสามารถต่อ rocket pod ปืนกล MBS 9M .50 Caliber หรือ M60 Machine Gun แซมสันถูกใช้งานบนโลกมามากกว่าทศวรรษ มันถูกทดสอบการบินที่แอนตาร์กติกา เทือกเขาหิมาลัย ไม่ว่าอุณหภูมิจะสุดขั้วแค่ไหน อากาศหนาทึบ หรือสภาพอากาศแปรปรวนยังไง มันก็สามารถบินได้อย่างไร้ปัญหา แถมดูแลรักษาง่าย เนื่องจากแซมสันมันถูกออกแบบให้ใช้งานบนโลก ส่วนที่ใช้สำหรับโดยสาร มนุษย์จึงต้องใส่หน้ากากกรองแก๊ส เมื่ออยู่บนดาว pandora แซมสันขับเคลื่อนด้วยใบพัดซ้ายและขวา นั่นทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือซ้ายขวาได้อย่างอิสระ โดยการเปลี่ยนองศาใบพัดเพื่อเปลี่ยนทิศทาง แซมสันนิยมใช้ขนกำลังพล หรือขนของขนตู้เทนเนอร์ก็ยังได้ ทีนี้เรามาดูสเปคปืนกลที่แซมสันติดสักหน่อยนะครับ MBS 9M.50 Caliber เป็นปืนกล 3 ลำกล้อง มันมีน้ำหนักถึง 14 กิโลกรัม ด้วยน้ำหนักที่มาก มันเลยนิยมติดตั้งกับขาทราย เพื่อใช้ตรึงพื้นที่ หรือติดตั้งบนอากาศยานอย่าง SA2 แซมสันกับวาคิลี่ แต่ละลำกล้องมีความเร็วในการยิงอยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาที 3 ลำกล้องก็ 6,000 รอบต่อนาทีครับ ปืนต่อมา M60 Machine Gun ในด้านการใช้งานมีความคล้ายกับ MBS แต่ยิงจากลำกล้องเดียวกับใช้กระสุน caliber 7.62 คูณ 51 มม ในภาพยนตร์นิยมให้อวตารใช้ M60 เหมือนปืนไรเฟิลลำต่อมามีชื่อว่า Scorpion Gunship หรือ AT-99 มีขนาดสูง 12.2 เมตร กว้าง 8.73 เมตร สูง 3.51 เมตร ทำความเร็วสูงสุดที่ 140 นอตที่ดาว pandora มีระบบ FF แล้วก็บินด้วยระบบ Vertical Take Off Scorpion เคยถูกใช้ที่โลกเหมือนลำอื่นๆ สิ่งที่ผมคิดว่า Scorpion มันทำให้ฮิตนะครับ เพราะว่ามันสามารถขับโดยนักบินคนเดียว พร้อมด้วยระบบนำทางหรืออินฟราเรดสำหรับมองกลางคืน อากาศยานลำนี้ด้อยเรื่องการบรรทุกคนหรือสิ่งของแต่ทดแทนด้วยอำนาจการยิงที่สูงกว่าแซมสัน Scorpion มีปืนที่มากมาย เช่น.50 Caliber สำหรับยิงระยะใกล้ 50 cal Machine Gun 2 ลำกล้อง 2 กระบอก ปืนขนาด 20 มม 3 ลำกล้อง 2 กระบอก แค่นั้นยังไม่พอ ตรงช่วงปีกยังติดตั้ง 19 Tube Rocket Launcher 10 อัน ข้างละ 5 ตามด้วย missile ทำลายล้างสูงอีก 8 ลูก เรียกได้ว่า Scorpion Gunship มันเล็กพริกขี้หนูจริงๆครับ ผมขอฝากเพจ Facebook MineArea ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะมาไลฟ์ทุกวันศุกร์วงเล็บ ถ้าฝนไม่ตกหนักจนไฟดับนะ ในไลฟ์จะมีเล่นเกมเรื่อยเปื่อย แต่ผมเน้นคุยมากกว่าครับ ยังไงก็อย่าลืมมาแวะเวียนทักทายกันได้นะ ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย ถ้าคุณเป็นแฟนหนังซอมบี้ปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ